เดี๋ยวมันหก
นี่ครับ
เขาบอกเพื่อนฉีดฟอง
ที่เขา ที่เขาแถมมาให้นะครับ
เขาว่าฉีดฟองดิ
อะโอ้
เอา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 
ไหววะทำไมมันมันไม่เป็นโฟมเหมือนเขาทำไมมันเหลวลงอย่างนี้
น้ำยาเรา น้ำยาเราเป็น
น้ำยาไม่ได้มาตรฐานเลย
น้ำยาเราเป็นน้ำยาล้างจานเราอย่าไปซี
ดีของเขานี่เป็นโฟมเลย อันนี้ไหลย่วยลง ฮะ
เออ ได้อยู่มาล่า
ทำไมมันเป็นน้ำน้ำอย่างนี้น้ำยา
อ๋อก็ได้อยู่ มันคือน้ำยาล้างจานจริงๆนี่เองอย่าไปซีเรียส
ไหนบอกน้ำยาจากอเมริกานี่ครับเพื่อนๆน้ำยาจากอเมริกา
เออ มันใช้ว่าน้ำยาจากอเมริกา
เนี่ยนี่
โอเคอยู่ดีก็คือน้ำยาล้างจานซันไลน้ำยาล้างจานซันไลเดี๋ยวใจบอก
ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่า หรือผสมน้ำไปอีก
ผสม
นั่นน่ะ
จบ
โอเค
อันนี้จบ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปหัวนี้
เอาหัวไหนอีกอะอย่าพึ่ง
หัวนี้ล้างนี่ไง
เอาไม่ได้ถูอีกรอบเหรอ
ไม่ถูแล้วเราไม่เน้นถู อันนี้หัวฟุ้งนี่ลองหัวฟุ้งก่อน
นี่ครับผม
ก็ได้อยู่ดี
รถใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย จะเหนื่อยไหม
ไม่ไหวมั้งปกติจะซื้อมาฉีดปุ๋ยเลย
ไอ้ล้างไอ้ ไอ้เหล็กข้างหลังหน่อย นี่แรงแล้วเหรอ มันมีกี่ระดับ
มันเป็นหัวระดับเดียว
อ๋อ
ก็ได้อยู่ได้ฉีดปุ๋ยอะ
เออ
เนี่ย
นี่ครับ อ่าหน่อยเขาฉีดต้นไม้
เวลาฉีดปุ๋ย
เสร็จแล้วเหรอล้างรถ
เวลาฉีดปุ๋ย
มาแม่เอาของงามๆมาล้างแม่
ฮะ
ไม่ อันเนี้ยมันเต็มนะ
นี่ครับ
พอแกะอะแดปเตอร์อะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
แล้วไงอ่ะ
อันนี้มันไม่เต็มเลย
ก็คันหนึ่งน้ำออกไม่ถึงถังนี่เป็นแล้ว
นี่ครับ ครึ่งถัง น้ำครึ่งถัง โอเคครับ
แหม่ล้างแค่โล
สวัสดีครับ
เออมันก็ได้อยู่